จวดพี่น้องจวดซานาโมมีดอกซานี่จวดอย่างเดียวไอเทมที่แฟนบอลหงแดงตัวจริงห้ามพลาดเสื้อฉลองแชมป์ลิเวอร์พูลพร้อมให้คุณเป็นเจ้าของแล้วใส่เฉลิมฉลองความสำเร็จสุดยิ่งใหญ่ไปพร้อมกันเสื้อคุณภาพดีในราคาเบาๆเพียง300 บาทรวมจัดส่งแล้วพร้อมส่งถึงหน้าบ้านสั่งเลยคลิกที่ลิงก์ใต้โพสต์นี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่โรมาโน่คอนเฟิร์ม3บิ๊กพรีเมียร์ลีกพร้อมทุ่ม50 ล้านปอนด์ล่าดีนฮุยเซ่นแต่เจออุปสรรคใหญ่โดยความฝันของดีนฮุยเซ่นคือย้ายไปซบเรอัลมาดริด ดีนฮุยเซ่นนะครับประกันหลังดาวรุ่งชาวสเปนกลายเป็นหนึ่งนักเตะเนื้อหอมประจำซัมเมอร์โดยมีหลายสโมสรยักษ์ใหญ่จากพรีเมียร์ลีกกำลังจับตามองอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะอาร์เซนอลลิเวอร์พูลและเชลซี แต่ล่าสุดนะครับฟาบริซิโอ โรมาโน่กูรูตลาดการซื้อขายนักเตะคนดังได้ออกมาอัปเดตความเคลื่อนไหวล่าสุดเกี่ยวกับอนาคตของเซ็นเตอร์แบ็กในวัย 20 ปีรายนี้ท่ามกลางการแข่งขันที่ดุเดือดประเด็นสำคัญจากรายงานของโรมาโน่ 1. 3 บิ๊กพรีเมียร์ลีกพร้อมจ่ายค่าฉีกสัญญาโรมาโน่ยืนยันว่าทั้งอาร์เซนอลลิเวอร์พูลและเชลซีต่างแสดงความพร้อมที่จะจ่ายค่าฉีกสัญญาของดีนฮุยเซ่นซึ่งคาดว่าจะอยู่ที่ 50 ล้านปอนด์ เพื่อดึงตัวมาร่วมทีมในฤดูกาลหน้า 2. เรอัลมาดริดคือคู่แข่งสำคัญสถานการณ์ไม่ง่ายสำหรับทีมจากอังกฤษเพราะเรอัลมาดริดคือสโมสรยักษ์ใหญ่จากสเปนได้ปรากฏตัวขึ้นมาเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวในการแย่งชิงลายเซ็นกองหลังรายนี้ 3. ความฝันของนักเตะคือราชันชุดขาว สิ่งที่ถือว่าเป็นอุปสรรคใหญ่ที่สุดสำหรับทีมพรีเมียร์ลีกคือรายงานจากโรมาโน่ที่ระบุว่าดีนฮุยเซ่นนักเตะสังกัด บอร์นมัธ นั้นใฝ่ฝันที่จะย้ายไปเล่นให้กับเรอัลมาดริดโดยทางราชันชุดขาวเองก็ทราบถึงความต้องการนี้และกำลังมีการพูดคุยภายในเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการเสริมทัพในตำแหน่งนี้ ไทม์ไลน์และสถานการณ์ปัจจุบัน มีรายงานว่าหลายสโมสรรวมถึงยูเวนตุสก็ต้องการให้เจรจาเรื่องอนาคตของฮุยเซ่นจบลงภายในสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้อย่างไรก็ตามแหล่งข่าวใกล้ชิดระบุว่าตัวนักเตะเองไม่ได้รู้สึกกดดันและจะไม่เร่งรีบในการตัดสินใจ สรุปคือสโมสรใหญ่ๆในพรีเมียร์ลีกอย่างอาร์เซนอลลิเวอร์พูลและเชลซีจะแสดงความพร้อมที่จะทุ่มเงินก้อนโตตามค่าฉีกสัญญาแต่การที่เรอัลมาดริดเข้ามาเป็นคู่แข่งและเป็นสโมสรในฝันของนักเตะด้วยทำให้โอกาสที่ดีนฮุยเซ่นจะย้ายไปค้าแข้งในถิ่นซานติเอโกเบอร์นาบิวยังคงมีสูงมากและอาจเป็นปัจจัยชี้ขาดอนาคตของเขาในที่สุด ด่วนลิเวอร์พูลเร่งเช็คฟอร์มฮูโกเอเกติเก้ดาวยิงค่าตัวพุ่ง 84 ล้านปอนด์โดยส่งแมวมองจับตาเกมบุนเดสลีกาเยอรมันสุดสัปดาห์นี้ลิเวอร์พูลนะครับกำลังพิจารณาอย่างจริงจังถึงการเสริมทัพในแนวรุกโดยมีรายงานพิเศษจากกิฟมีสปอร์ตระบุว่าหงแดงเตรียมส่งทีมงานแมวมองเข้าไปชมฟอร์มของฮูโกเอกิติเกกองหน้าดาวรุ่งชาวฝรั่งเศสแบบสดๆในเกมบุนเดสลีกาเยอรมันสุดสัปดาห์นี้ การเคลื่อนไหวครั้งนี้สอดคล้องกับแผนงานของอาร์เนอ สล็อตนายใหญ่ของลิเวอร์พูลที่กำลังมองหาผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาเพิ่มเติมทางเลือกในแดนหน้าหนึ่งในเป้าหมายที่กำลังถูกจับตามองคือเอกิติเกที่ปัจจุบันค้าแข้งอยู่กับไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตในเยอรมันแหล่งข่าวเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลตัดสินใจส่งแมวมองไปเกาะติดสถานการณ์และฟอร์มการเล่นของเอกิติเกในเกมสุดท้ายของแฟรงก์เฟิร์ตที่จะพบกับไฟรบวกในวันเสาร์นี้เพื่อประเมินศักยภาพของนักเตะในวัย 22 ปีรายนี้ก่อนตัดสินใจขั้นตอนสุดท้าย อย่างไรก็ตามอุปสรรคสำคัญที่ทำให้ดีลนี้ยังไม่ชัดเจนคือค่าตัวของเอเกติเกที่มีรายงานว่าพุ่งสูงถึง 84 ล้านปอนด์ซึ่งสร้างความกังวลให้กับบอร์ดบริหารและกลุ่มเจ้าของทีม FSG อย่างมากว่านักเตะรายนี้จะคุ้มค่ากับเม็ดเงินมหาศาลนั้นหรือไม่ นอกจากเรื่องค่าตัวแล้วลิเวอร์พูลยังต้องเผชิญหน้ากับคู่แข่งสำคัญจากพรีเมียร์ลีกเพราะมีรายงานว่าทั้งนิวคาสเซิลและเชลซีต่างก็เตรียมส่งทีมงานไปชมเกมเดียวกันในวันเสาร์นี้ด้วยเช่นกัน แม้จะมีข้อสงสัยเรื่องค่าตัวมหาศาลถึง 84 ล้านปอนด์และการแข่งขันจากสโมสรอื่นแต่การที่ลิเวอร์พูลเลือกส่งแมวมองไปชมฟอร์มในเกมสำคัญวันเสาร์นี้ชี้ให้เห็นนะครับว่าพวกเขายังคงให้ความสนใจในตัวฮูโกเอเกติเกอย่างจริงจังและกำลังชั่งน้ำหนักอย่างละเอียดก่อนเข้าสู่ตลาดการแข่งนักเตะช่วงซัมเมอร์ที่กำลังจะเปิดขึ้นในไม่ช้านี้ ด่วนปิดดีลภายใน 48 ชั่วโมง รายงานด่วนจากเยอรมันลิเวอร์พูลจะปิดดีลเจมี่พิมปงค่าฉีกสัญญา 40 ล้านยูโรไม่ใช่ปัญหาคาดเสียบแทนเทรนต์ รายงานด่วนจากคิกเกอร์นะครับสื่อดังของเยอรมันระบุว่าลิเวอร์พูลกำลังเดินหน้าอย่างเต็มสูบและเข้าใกล้การบรรลุข้อตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับเจมี่ฟิมปงแบ็คขวาตัวเก่งของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นมากยิ่งขึ้นหลังจากการเจรจาในรอบล่าสุดเป็นไปในทิศทางเป็นบวกอย่างชัดเจน ความคืบหน้าครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นสัญญาณสำคัญที่อาจนำไปสู่การเจรจาในระดับสโมสรต่อไปโดยเลเวอร์คูเซ่นยืนกรานจะปล่อยดาวเตะในวัย 24 ปีรายนี้ตามเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาที่กำหนดเอาไว้ที่ 40 ล้านยูโรหรือ 35 ล้านปอนด์ซึ่งรายงานจากคิกเกอร์ระบุว่าค่าตัวจำนวนนี้ไม่ใช่ปัญหาสำหรับทัพหงแดงและพร้อมที่จะจ่ายแม้จะแบ่งเป็นงวดก็ตาม ข่าวการขยับตัวอย่างรวดเร็วในตลาดนักเตะนี้สอดคล้องกับความจำเป็นของลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างยิ่งโดยเฉพาะหลังจากการประกาศอำลาทีมของเทนต์ อเล็กซานเดอร์โนเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลทำให้ตำแหน่งแบ็คขวาจำเป็นต้องหาตัวแทนเข้ามาเป็นการด่วนและการหาตัวแทนเทรนต์คือเป้าหมายอันดับแรก ก่อนหน้านี้มีการพิจารณาถึงคอนเนอร์ แบรดลีย์ดาวรุ่งของทีมเพื่อดันขึ้นมาเป็นตัวแทนโดยธรรมชาติแต่ดูเหมือนว่าจะมีข้อสงสัยเกี่ยวกับจังหวะเวลาและความต่อเนื่องในการลงเล่นในระยะยาวทำให้สโมสรต้องมองหาตัวเลือกชั้นนำในตลาดและมองว่าเจอมี่ฟิมปงเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุดในการเข้ามาแทนที่ตำแหน่งที่สำคัญนี้ รายงานจากคิกเกอร์ยังสวนทางกับข่าวลือก่อนหน้านี้บางส่วนที่ระบุว่าลิเวอร์พูลไม่ได้สนใจฟริมปงโดยยืนยันว่าหงแดงกำลังดำเนินการเพื่อคว้าตัวนักเตะชาวดัตช์รายนี้จริงซึ่งมีจุดเด่นที่ความสามารถในการเติมเกมรุกได้อย่างดุดันซึ่งอาจจะเข้ากับสไตล์การทำทีมของอาร์เนอร์ สล็อตได้เป็นอย่างดี การเจรจาเงื่อนไขส่วนตัวกำลังไปได้สวยและมีรายงานมาว่าฟริมปงเองก็พร้อมเปิดกว้างสำหรับการย้ายมาเยือนถิ่นแอนฟิลด์โดยคาดว่าหากการย้ายทีมเกิดขึ้นจริงเจ้าตัวจะเซ็นสัญญาระยะยาวถึง 5 ปีหรือจนถึงปี 2030 ซึ่งแสดงให้เห็นถึงแผนการระยะยาวของสโมสร อย่างไรก็ตามประเด็นที่ยังคงต้องจับตาและเป็นคำถามสำคัญคือแม้ในมิติในเกมรุกฟิมปงจะดูน่าสนใจอย่างยิ่งแต่ศักยภาพและวินัยในเกมรับของเขาเมื่อต้องมาเล่นในพรีเมียร์ลีกจะเพียงพอสำหรับการเป็นตัวแทนระยะยาวของเทนต์อเล็กซานเดอร์โนได้หรือไม่นี่คือจุดที่ยังคงต้องรอดูกันต่อไปในสนามจริง ย้อนรอยเหตุผลสุดคาดไม่ถึงเยเรมี่ฟิมปงเคยเมินลิเวอร์พูลซบแมนซิตี้สมัยเด็กก่อนมีข่าวโยงตัวแทนเทรนต์ซัมเมอร์นี้ เรื่องน่าทึ่งฟิมปงนะครับเคยเมินลิเวอร์พูลในวัยเด็กซบแมนซิตี้ด้วยเหตุผลสุดง่ายนั่งรถบัสสะดวกกว่าก่อนมีข่าวจอซบหงแดงจริงจังในซัมเมอร์นี้นะครับ เยเรมี่ฟิมปงนะครับแบ็คขวาจอมบุกฟอร์มสุดร้อนแรงของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นรายเป็นหนึ่งนักเตะที่มีข่าวเชื่อมโยงอย่างหนักกับการย้ายมาเสริมทัพให้กับหงแดงลิเวอร์พูลในช่วงตลาดเก็บนักเตะซัมเมอร์นี้ท่ามกลางกระแสข่าวที่ดูจะทวีความเข้มข้นขึ้นทุกขณะ อย่างไรก็ตามนะครับเรื่องที่น่าทึ่งคือนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ดาวเตะทีมชาติเนเธอร์แลนด์รายนี้มีโอกาสสวมเสื้อสีแดงเพลิงของลิเวอร์พูลเพราะในวัยเยาว์เจ้าตัวเคยได้รับความสนใจอย่างมากและมีสิทธิ์ที่จะย้ายมายังถิ่นแอนฟิลด์แล้วแต่กลับเลือกเส้นทางที่แตกต่างออกไปซึ่งเหตุผลเบื้องหลังถึงการตัดสินใจครั้งนั้นก็น่าทึ่งอย่างยิ่ง ย้อนกลับไปในวัยเพียง 9 ขวบ ฟิมปงเป็นนักเตะเยาวชนที่เนื้อหอมสุดๆโดยมีแมวมองจากหลายสโมสรชั้นนำทั่วยุโรปให้ความสนใจหนึ่งในนั้นก็คือลิเวอร์พูลที่พยายามอย่างเต็มที่เพื่อดึงตัวเขาไปร่วมอาคาเดมี่แต่สุดท้ายหงแดงก็ต้องพลาดโอกาสทองนี้ไปเพราะการตัดสินใจของฟิมปงในครั้งนั้นขึ้นอยู่กับปัจจัยด้านการเดินทางที่สะดวกมากกว่า ในบทสัมภาษณ์กับ Rising Buzzer เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาฟิมปงได้อธิบายถึงเหตุผลสุดเรียบง่ายนี้ว่า ตอนนั้นมีแมวมองจากหลายทีมทั้งลิเวอร์พูลโบตันแมนซิตี้และอีกมากมายผมเลือกลิเวอร์พูลก่อน ผมกำลังจะเซ็นสัญญากับพวกเขาแล้วลิเวอร์พูลแต่ตอนนั้นครอบครัวผมยังไม่มีรถยนต์และมันไกลแมนซิตี้อยู่ใกล้บ้านมากกว่าดังนั้นผมจึงลองไปแมนซิตี้แทนมันสมเหตุสมผลกว่าผมใช้เวลานั่งรถบัสแค่15 นาที ฟิมปงอยู่กับอะคาเดมี่ของแมนซิตี้นานถึงปี 2019 แต่ไม่ได้โอกาสลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่เลยก่อนจะย้ายเริ่มต้นเส้นทางอาชีพกับเชลติกในสกอตแลนด์ที่นั่นเขาประสบความสำเร็จทันทีด้วยการคว้าทริปเบิลแชมป์ในฤดูกาลแรกและจากนั้น 2 ปีในกลาสโกว์เขาก็ย้ายไปยังไบเออร์เลเวอร์คูเซนในเยอรมนีซึ่งผลงานอันโดดเด่นภายใต้การคุมทีมของซาบี อลอนโซอดีตกองกลางลิเวอร์พูลได้ยกระดับฝีเท้าของเขาขึ้นไปอีกขั้นทำให้เขาถูกมองว่าเป็นหนึ่งในแบ็คขวาที่ดีที่สุดในยุโรปและเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่งในการเข้ามาเป็นตัวแทนที่มีศักยภาพของเทนต์ อเล็กซานเดอร์โนที่อาจมีข่าวย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ ชาบี อลอนโซเองก็กล่าวชื่นชมลูกทีมรายนี้อยู่เสมอโดยระบุว่าตั้งแต่ผมมาที่นี่ครั้งแรกตั้งแต่วันแรกเยเรมี่ ฟิมปงเป็นผู้เล่นคนสำคัญสำหรับพวกเราและสำหรับตัวผมเขาเป็นคนที่ยอดเยี่ยมบุคลิกของเขา เขานำความสุขมาสู่ห้องแต่งตัวมากมาย เรื่องราวของฟิมปงกับการเลือกแมนซิตี้เหนือลิเวอร์พูลด้วยเหตุผลทางด้านการเดินทางในวัยเด็กนี้เป็นเครื่องย้ำเตือนว่าเส้นทางในวงการฟุตบอลนั้นคาดเดาได้ยากเสมอ และในที่สุดโอกาสที่จะได้สวมเสื้อหงแดงกลับมาหาเขาอีกครั้งในฐานะนักเตะระดับท็อปที่พร้อมพิสูจน์ตัวเองในเวทีที่เกือบจะได้ก้าวเข้ามาตั้งแต่เมื่อกว่า 10 ปีก่อน ดิวร้อนลิเวอร์พูลเปิดฉากเจรจาเล็งคว้ารายันแชกี้จอมทัพอนาคตไกลเสริมแกร่งแดนกลางยุคสล็อต ลิเวอร์พูลเตรียมเดินหน้าครั้งสำคัญในตลาดการซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้โดยมีรายงานข่าวระบุว่าหงแดงกำลังมองหาผู้เล่นที่จะเข้ามาเป็นหัวใจสำคัญในการสร้างสรรค์เกมรุกและล่าสุดก็มีกระแสข่าวเชื่อมโยงกับเพย์เมเกอร์ดาวรุ่งฝีเท้าเยี่ยมจากลีกเอิงอย่างหนาหู หลังจากตลาดการซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ปี 2024 ที่ผ่านมาค่อนข้างเงียบเหงา แม้จะคว้าตัวเกียซ่ามาร่วมทัพแต่ก็พลาดเป้าหมายหลักหลายรายไป สถานการณ์ในซัมเมอร์นี้ดูแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงลิเวอร์พูลพร้อมแล้วที่จะสนับสนุนอาร์เนอร์ สล็อตผู้จัดการทีมคนใหม่ด้วยการเสริมทัพในตำแหน่งสำคัญที่ทีมต้องการอย่างเต็มที่โดยหนึ่งในจุดโฟกัสหลักคือการยกระดับเกมรุกและมิติในแดนกลางซึ่งเชื่อว่ายังสามารถพัฒนาให้ดีขึ้นได้อีกมากตามการรายงานล่าสุดจากเลอปาริเซียงสื่อชื่อดังของฝรั่งเศสระบุว่าลิเวอร์พูลได้เปิดฉากสอบถามถึงความเป็นไปได้ในการย้ายทีมของรายันแชกี้กองกลางตัวรุกอนาคตไกลในวัย 21 ปีของโอลิมปิกลียงหรือแฟนๆชาวไทยที่รู้จักกันว่าลียงลงเป็นยิง อย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวในความสนใจครั้งนี้มีบรรดาสโมสรคู่แข่งร่วมลีกอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้และท็อตแนมฮอตสเปอร์ก็แสดงความสนใจในตัวแชกี้เช่นกันขณะที่ปารีสแซงต์แชร์แมงได้ถอนตัวออกจากการแข่งขันนี้แล้วเมื่อพิจารณาถึงรายงานที่ว่าแมนซิตี้มีความสนใจอย่างจริงจังในตัวฟลอเรนเวียสมากกว่าและสถานการณ์ของท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่อาจจะกลายเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวก็ต่อเมื่อพวกเขาได้ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จซึ่งตรงนี้ยังไม่แน่นอนนั่นจึงเป็นเรื่องที่มองว่าลิเวอร์พูลอยู่ในตำแหน่งที่เป็นผู้นำในการแย่งชิงลายเซ็นของแชกี้ในเวลานี้ ลายันแชกี้เป็นเพลย์เมเกอร์ที่มีพรสวรรค์สูงใช้ได้ทั้งสองเท้าในฤดูกาล 2024-2025 ที่เพิ่งจบไปเขามีผลงานที่น่าสนใจด้วยการยิงไป 8 ประตูกับ 10 อาสซิสต์ การที่นักเตะคุณภาพระดับนี้มีข่าวสามารถย้ายทีมได้ด้วยค่าตัวราว 20 ล้านปอนด์ถือเป็นราคาที่น่าดึงดูดอย่างยิ่ง การเซ็นสัญญาคว้าตัวแชกี้มาร่วมทีมถือเป็นการเสริมทัพที่สมเหตุสมผลอย่างยิ่งสำหรับลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อเพิ่มมิติและศักยภาพในการสร้างสรรค์เกมให้กับแดนกลางในยุคของอาร์เนอร์ สล็อตดีลนี้จึงเป็นหนึ่งดีลร้อนที่แฟนบอลหงแดงควรจับตาเป็นพิเศษนะครับ ฝันร้ายที่แอนฟิลด์จ่อจบลิเวอร์พูลเตรียมปล่อยเฟเดริโก เคียซ่าคาดใช้เป็นส่วนหนึ่งข้อเสนอคว้าอาเดโมล่า ลุกแมนอดีตดาวเตะเอเวอร์ตัน ปิชาฝันร้ายที่แอนฟิลด์ลิเวอร์พูลเตรียมโลกเกียซ่าพ่วงดีลคว้าลุกแมนดาวยิงฟอร์มร้อนแรงจากอตาลันตา ลิเวอร์พูลนะครับเตรียมเข้าสู่ตลาดการซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้อย่างคึกคักโดยคาดว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงขุมกำลังครั้งใหญ่และหนึ่งในผู้เล่นที่อนาคตยังคลุมเครืออย่างยิ่งคือเฟเดริโก เคียซ่าปีกชาวอิตาเลียนซึ่งช่วงเวลาของเขากับหงแดงจนถึงตอนนี้เรียกได้ว่าน่าผิดหวังอย่างยิ่ง เกียซ่าย้ายมาจากยูเวนตุสเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้วโดยค่าตัวค่อนข้างต่ำ 13 ล้านปอนด์หลังจาก 2 ปีที่ฟอร์มตกในกัลโชเซียอิตาลีอันเนื่องมาจากอาการบาดเจ็บหัวเข่าที่รุนแรงเมื่อปี 2021 ถึง 2022 การย้ายมายังแอนฟิลด์ดูเหมือนจะไม่ได้ช่วยจุดประกายอาชีพของเขาให้กลับมาเหมือนเดิม ปัญหาการบาดเจ็บและฟอร์มที่ไม่คงเส้นคงวาทำให้เกียซ่าได้รับโอกาสลงสนามอย่างจำกัด แม้ทีมจะคว้าแชมป์ลีกไปแล้วถึง 4 นัด แต่เขาก็ยังไม่ได้ออกสตาร์ทใน 2 เกมล่าสุด มีเพียงแค่การเป็นตัวสำรองในช่วงท้ายเกมที่แพ้เชลซี 1-3 และไม่มีชื่อแม้กระทั่งบนม้านั่งสำรองในเกมถัดมากับอาร์เซนอล ด้วยสถานการณ์เช่นนี้มีรายงานจากประเทศอิตาลีระบุชัดว่าลิเวอร์พูลอาจตัดสินใจปล่อยตัวเคียซ่าออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยมีอัตตาลันตาสโมสรดังจากศึกกาโชเซียอิตาลีเป็นหนึ่งในทีมที่มีข่าวเชื่อมโยงกับปีกในวัย 27 ปีรายนี้ รายงานเดียวกันยังเปิดเผยด้วยว่าลิเวอร์พูลเองก็กำลังให้ความสนใจในตัวอเดโมล่าลูกแมนอดีตดาวยิงฟอร์มแรงของอัตตาลันตาซึ่งเคยเป็นอดีตนักเตะพรีเมียร์ลีกกับเอเวอร์ตันมาแล้วลูกแมนในวัย 27 ปีทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในฤดูกาลนี้ซัดไปแล้ว 20 ประตูกับ 7 อาซิสต์แม้ค่าตัวที่อัตตาลันตาตั้งเอาไว้สำหรับลูกแมน อาจจะสูงถึง 67 ล้านดอลลาร์แต่มีความเป็นไปได้สูงที่ราคานี้จะลดลงหากมีการพ่วงเคียซ่าเข้าไปในข้อเสนอแลกตัวผู้เล่นบวกกับเงินสด อย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลอาจจะต้องพิจารณาปัจจัยด้านอายุของลูกแมนที่จะอายุครบ 28 ปีในเดือนตุลาคม ซึ่งอาจไม่ตรงกับนโยบายการเซ็นสัญญาผู้เล่นอายุน้อยของสโมสรนัก ในแง่ของความสำเร็จส่วนตัวแม้จะลงเล่นน้อยแต่การได้ลงสนามเป็นตัวสำรองในเกมที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้เกียซ่าได้รับเหรียญแชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างแน่นอนตามกฎ แม้จะต้องลงเล่น 5 นัดจึงจะการันตีอัตโนมัติแต่สโมสรสามารถมอบให้ได้ทำให้เขาเป็นผู้เล่นชาวอิตาลีคนที่ 3 ที่ได้เหรียญแชมป์ลีกต่อจากมาริโอบาโรเตลลี่และคาโรคูดิชินี สถานการณ์ของเฟเดริโก กิซ่าที่ลิเวอร์พูลดูเหมือนจะใกล้ถึงจุดสิ้นสุดแล้วและการย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ก็มีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นมากโดยมีส่วนสำคัญในการพยายามของหงส์แดงที่จะดึงตัวอาเดโมล่าลุกแมนมาร่วมทีมนะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 14 พฤษภาคมนะครับ แฟนๆจับตาเจมี่ฟิมปงนะครับอาจปิดดีลกันได้ภายใน 2 วันนี้นะฮะต้องเตรียมตัวเลยนะครับตอนนี้คุยเจรจาขั้นสูงนะครับดีลใกล้จบนะครับโดยมีค่าสัญญาอยู่ที่ 35 ล้านยูโรนะครับบางทีแหล่งข่าวก็ หลายแหล่งข่าวบอกอาจจะไปถึง 40 ล้านยูโรนะครับก็มาลุ้นกันนะครับว่าจะปิดดีลกันได้สำเร็จหรือไม่นะครับแต่ที่แน่ๆนะครับคนนี้นะฮะน่าจะเป็นตัวแทนเทรนต์ในฤดูกาลหน้านะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ
My head is heavy, let me lay it down. Into your love I will love.